Sit down Sit down เว้ย เดี๋ยวนี้จำบ่ได้แล้วนะ Sit down เนี่ย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
นึกก็ยังไม่ได้นอน โอ้ กำลังจะสละพระลูกใหม่ เอฟเปียกก่อน สวย สวย เขาบอกแกะสลัก อันนี้ดีละลูก จะเจ้าสาวสาวหนี
พี่บ๊อบสวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะวันนี้เราจะมาเล่นกับน้องจู แต่น้องจูไม่ใส่เสื้อเลย ดื้อมาก แต่ก็เลิกใส่ละเพราะว่าจูดื้อ แล้วจูก็ดื้อมากมาก เอาไม่อยู่ด้วยนะเลย ที่น้ำหนาวไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ แต่นั้นนั้นชนนะ ชนแรงมาก ลงไปหาแล้วก็เล่น ตอนเล็กสุด แค่อย่าเอาอันแกะสลักไปใช้ แกะสลักดอ แกะสลัก อืมอืม
เออน้องไปเบิ่งน้อง เรียกน้องไปนั่งดูพี่บ๊อบแกะสลักเลย ไปดูแล้ว
วันนี้ดิ
พี่บ๊อบ ดูพี่บ๊อบแกะสลักแล้ว โบสวยจังเลยฮะ ใครซื้อให้นี่ ใครซื้อโบ โบแดงให้นี่ฮะ โอ้ย โบหนูสวยจังเลย ดูดูพี่บ๊อบเล่นเล่นกับพี่บ๊อบ
อย่าหยิบเด้อ แกะสลักให้เสร็จก่อนจังเอา เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึง แป๊บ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  แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ ต้องแกะสลักมาเสร็จสิมาเอาเด็ดจังได
นั่งดูพี่บ๊อบเร็วนั่งดูพี่บ๊อบเล่นให้ดู เดี๋ยวพี่บ๊อบแกะให้ดู แกะสลักให้ดู มาบอกน้องนั่งลงเร็ว
นอนลงไว้ล่ะนอน สีเบิ้งแกะสลัก มันก็ยังไม่ได้นอน นอน ไปกินยา โอ้กินยา กิน กินดีเนาะหยานี่ นะ อืม นอน อืม อืม หันนะ รู้สึกว่าบางนี้มันใหญ่
อืมขี้ดื้อ
ที่ เขาเรียกว่าพระชนเผ่า
อะขี้ดื้อ
กูไปเห็นเขาป้าหน่อย ชนเผ่าดู
บอกน้องนั่งลงภาษาอังกฤษว่ายังไง
Sit down please เลย Sit down please Sit down Sit down Sit down เว้ย เดี๋ยวนี้จำไม่ได้แล้วนะ Sit down นอนลงบ่ หรือว่าแก่ นอนลงไว้ นอนแล้ว บ่นอนน้ำหนาวบ่เลยน้ำนี้น้อง นอนน้ำหนาวน้องน้ำหนาวบ่ดื้อเด้ตำตูเด้ ตูดื้อเด้ บ่พาไปหาน้องน้ำหนาวเด้ ไปเล่นกับมัน คนละโอม ไว้ กัน ไอ้พวก